สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นแนวทางมัดรวมสี่ลาวของวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะผลวันที่สามสิบเนาะจ้าลาวสตาร์ผลที่ออกหนึ่งห้าเจ็ดกับหกหก หนึ่งห้าเจ็ดส่วนห้าเจ็ดเนาะ เข้าเด่นวิ่งรูดห้ามาตัวเจาะตัวเน้นห้าเจ็ดตรงๆนะจ๊ะส่วนหกหก หกหกหลุดเนาะ ลาว VIP สองหกห้า สองหกห้าเข้าเด่นห้าวิ่งรูด ส่วนตัวเจาะบ่มีเนาะจะกระลุดไปเนาะสี่สอง สี่สองกระลุดนะจ๊ะส่วนสี่มาในตารางวันเนาะ ลาวสตาร์ VIP เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์เข้าเด่นห้า เด่นศูนย์เนาะวิ่งรูด เข้าตัวเจาะเนาะจะห้าศูนย์ตรงตรง สามเก้า สามเก้านี่หลุดเนาะส่วนสามมาในตารางวันลาวสามัคคี VIP ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า เข้าอีกเด้งเนาะจะเป็นได้เป็นตัวกลับเนาะห้าศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งหกหลุดเนาะจ้ะสรุปเนาะจ้ะเข้าลาวสตาร์ห้าเจ็ดลาวสตาร์ VIP ห้าศูนย์ลาวสามัคคีมาศูนย์ห้าเนาะจ้ะหาศูนย์ศูนย์หามาสองเด้งเนาะส่วนวิ่งรูดเข้าเข่าศูนย์กับหาเนาะจ้ะยินดีน้ำเนาะจ้าที่ยังตามแนวทางมัดรวมสีลาวเนาะเข้าไปสามเด้งเนาะจ้ะมาสามรอบรอบลาวสตาร์ลาวสตาร์ VIP สามัคคี VIP เนาะจ้า เอากลับมาลุ้นต่อตามต่อเนาะของวันที่หนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับวันที่หนึ่งนี่ถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันเนาะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะแนวทางมีเขามีรุดป้าปนกันไปเนาะ เอากลับมาเบิ่งแนวทางวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งให้เด่นที่ สองเจ็ดวิ่งรูดส่วนตารางวันห้าเก้า หกสี่สามารถจับสองตัวสามตัวน้ำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ๊ะส่วนตัวเจาะก็จะมีสองศูนย์ สองห้า สองหก สองเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะสองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ มักชอบตัวใดก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางใดเนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะที่แอดจะเน้นให้ก็จะมีสองห้าเนาะสองห้า สองห้าสองเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเก้า ส่วนตัวเน้นเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะกะเบิ่งเป็นตัวอื่นใดหรือว่ามีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วเฮาก็เอาในตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะจ้า ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะเป็นเพียงแค่แนวทาง กระทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะถ้าผิดพลาดประการใดแอดกกราบขอโทษขออภัยเนาะ สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้ะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไป ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆรวยๆนะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะสวัสดีค่ะ